เลยผมก็ปล่อยไปก่อน
สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับวันนี้มาดูสวนของ ลุงดำนะครับวันนี้แกไม่เคยปลูกแตงโมนะครับแกก็ขาดประสบการณ์อยู่นะครับวันนี้
อืม
ก็ผมก็ไร่แสนสุขก็เลยมาแนะนำมาดูให้นะครับ ว่าแตง ขาดอะไรเป็นยังไงนะครับนี่แตงแกก็จะแนะนำแกนะครับแกจะขาดปุ๋ยนะครับตรงนี้มันจะไม่ค่อยโตแกปลูกมากี่วันแล้วครับ
ประมาณ เลยครึ่งเดือนนะมั้ง
ประมาณ20วัน
ประมาณ20 วันน่าจะได้20 วัน20 กว่า
แตงนี่ก็ประมาณ 20วันนะครับตรงนี้
20 กว่าแล้วน่าจะได้
แตงแกขาดปุ๋ยนะครับตรงนี้ แตงขาดปุ๋ยแล้วก็ปลูกหลายต้นเกินถอนทิ้งได้นะครับนี่
อืม
ตรงนี้ก็น่าจะถอนทิ้งนะเอาเหลือสัก3ต้น4ต้นก็ได้นะครับตรงนี้นี่เยอะเยอะเกินนะครับนี่ตรงนี้
อืม อันนี้ที่ว่าเราแทงไปแล้วเราไม่รู้ว่าไอ้นั่นมันดึงออกมามันไม่รู้มันติดมาเท่าไหร่เนี่ยเองมาซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ย
ครับ
เลยเยอะเลยเนี่ย เยอะแต่เฉพาะไอ้ ประมาณ8 ร่องนี่แหละ
แต่ตรงนี้ไม่ต้องถอนทิ้งก็ได้ได้อยู่
อืม
3ต้นแล้วเราปลูกหลายต้นเราก็ได้หลายลูก
อ๋อมันห่างกันหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้ามันชิดเลยต้องเอาออก
ครับ ถ้าคิดออก
อ๋อ
ครับมันเยอะเกิน
อืมอืม
แต่ก็มีโรคจับนะครับเรามาดูโรคแตงครับโรคแตงมันจะมีเพี้ยจับนะครับ เพื่อนที่เพื่อนๆสังเกตแตงนะครับดูง่ายๆใบจะหยิกนะครับนี่ดูใบหยิกนะครับ
อืม
ใบหยิกนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าอะไรลงเราต้องเปิดใต้ใบนะครับนี่ มันจะมีเพี้ยนะครับ เพี้ยจับอยู่แต่นี่มันมองไม่เห็นก็ตัวเล็กมากนะเพราะใบเล็กก็จะตัวเล็กนะครับ มันต้องดูต้นใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นเพี้ยจับนะครับตอนนี้ใบมันหยิกๆนะครับนี่ตรงนี้
อืม
มันจะมองไม่เห็นตัวนั่นอะไรนะครับเพราะว่ามันตัวเล็กมากนะครับเพราะว่าต้นเล็กมันก็จะตัวเล็ก ถ้าตัวต้นใหญ่ตัวมันก็จะใหญ่
อืม
แต่แกขาดปุ๋ยนะครับท่านอย่างนี้ก็รีบใส่ปุ๋ยแล้วครับนี่จะได้โตทันเวลา แต่แกก็ขึ้นดีนะครับนี่แกหยอดเมล็ด
ตัวนี้ ยอดเมล็ดเอา
นะครับแต่โรคก็เริ่มลงนะครับพวกเพลี้ยนะครับเริ่มจะจับ แกยังไม่ได้ฉีดยานะครับนี่
อันนี้ไม่หลายเม็ดออกมันบางๆอยู่แต่มันมี8 9ร่องนี่แหละ ไอ้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเองว่า
ถ้าเพลี้ยไฟ ถ้าเพลี้ยจับอย่างนี้นะครับให้ใช้ยาฆ่าเพลี้ยโดยตรงนะครับนี่ ก็ต้องไปใช้ยาอย่างอื่นผสมให้ใช้เฉพาะยาฆ่าเพลี้ยอย่างเดียว
ใบจนหยิกเลยนี่นะ
ยาฆ่าหนอนก็ไม่ต้องนะครับเพราะว่าไม่ใช่หนอนลง ถ้าหนอนลงเราถึงใช้นะครับท่านถ้าหนอนไม่ลงเราไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่าจะทำให้เราเปลืองยาเฉยนะครับ ตัวนี้จะเห็นอยู่นะครับตัวเล็กๆนี่มองเห็นนะครับ เห็นมันจะเป็นใบจิกๆแต่จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับมันจะเล็กมากเลย ตัวดำๆนะครับตัวเล็ก
ไปอีกวันนี้แหละวันนี้เราเขียนจบ
ๆของแกปลูกประมาณตรงนี้ประมาณ5 ไร่เนาะ
น่าจะ3 ไร่
ถึงไหม
5 ไร่อาจจะไม่ถึงอาจจะได้
ประมาณ3
3-4 ไร่นี่แหละ
ไร่ถึง4 ไร่นะครับ
3 ไร่ถึง4 ไร่นี่
แกปลูกสายน้ำหยดนะครับไม่ใช้พยางคุมนะครับ แกยังไม่ได้ขึ้นร่องนะครับเพราะว่าแกไม่รู้นะครับว่า ยังไงผมก็เลยแนะนำให้แกขึ้นร่องนะครับเพราะว่าหญ้ามันขึ้นเต็มเพราะว่าหญ้ามันจะแย่งอาหาร และแตงก็ขาดปุ๋ยด้วยนะครับ ลุงดำแกก็ไม่เคยปลูกนะครับแกก็ขาดประสบการณ์นะครับ แกก็เลย ให้ผมมาดูให้ว่าแตงมันขาดอะไรเป็นยังไง เรามาดูว่าแตงมันเป็นการขาดปุ๋ยแล้วก็โรคมันก็เริ่มจับแล้วโรค เพลี้ยเริ่มจับนะครับ แกก็ปลูกเยอะอยู่นะ นู่นไปถึงนู่นนะครับตรง เทนามองเห็นเทนานะริมเทนานะครับ แตงโมพันธุ์อะไรลุง
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ซื้อพันธุ์ยังไงก็ซื้อมาปลูกเอาอย่างเดียว
ซื้อมาปลูกเลยซื้อมามั่วๆเลยอย่างเงี้ย
ซื้อมามั่วๆพันธุ์
พันธุ์อะไรก็ไม่รู้เพราะว่าพันธุ์นี้ใช้ดีดีตามเขาเงี้ย
แกซื้อมาเป็นกิโลนะครับแกก็ว่าซื้อเขาซื้อพันธุ์นี่ดีแกก็เอามาเลยนะครับไม่ต้องไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร
ซื้อมาเป็นกิโล
ว่าแต่ขายซื้อแกซื้อถุงโลเท่าไหร่พันธุ์มัน
ไม่รู้เหมือนกันนะแก แบ่งเขาแบ่งให้ขายกิโลเท่าไหร่แต่ก็แพงเหมือนกันแหละน่าจะ หลายตังค์แหละแต่ไม่แน่ใจเพราะว่าแกเสียแก
หลายตังค์ เขาเป็นคนซื้อเขาซื้อให้แกนะครับ
คนซื้อให้
คนซื้อให้แกทำร่วมกันก็เลยมาแบ่งกันนะไม่รู้ว่าเท่าไหร่
มาแบ่งกัน คนละครึ่งเนี่ยเลยไม่ได้ถามราคา
ครับเจอปัญหาอย่างนี้ก็ถ้าแตงออกต้นแกนแค่โตไม่ทันเวลาก็ให้รีบใส่ปุ๋ยนะครับ ให้ใส่ปุ๋ยเลยอันนี้ก็แตงโมขัดปุ๋ยนะครับนี่แตงโมได้20 กว่าวันแล้วครับแตงได้แค่นี้นะครับนี่ ต้นเล็กมากนะครับหญ้าก็เยอะ ถ้าแตงช่วงนี้นะครับต้นขนาดนี้เราจะเพิ่งให้น้ำมากนะครับ มันจะทำให้หญ้ามันขึ้น ถ้าเราให้น้ำบ่อยเท่าไหร่หญ้าก็ขึ้นเร็วเท่านั้นนะครับ เพราะว่าต้นเล็กๆเราจะเอาหญ้ายาก แต่ขึ้นร่องเล็กไปนะครับเนี่ยปลูกแตง ตรงนี้ขึ้นร่องเล็กไปต้องให้ร่องใหญ่กว่านี้นิดนึง แค่นี้นะครับเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ใหม่เดี๋ยวจะ ติดตามแปลงนี้เป็นยังไงนะครับ จะไปรอดไหม นะครับ ไร่แสนสุขเป็นคนมาแนะนำเองนะครับนี่แต่จะแก้ไขทันเวลาไหมเพราะว่าแตงมันจะเริ่ม ไม่ได้ตาม เวลานะครับเพราะว่าช้าไป ตามจริงแตง20 วันนี้ต้องได้งามกว่านี้นะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ